สวัสดีครับ YourHomeCanDo วันนี้ พูดกันถึงเรื่อง Safety Switch หรือสวิตช์ปลอดภัย อันนี้เป็นสวิตช์ปลอดภัยสำหรับ เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ในห้องน้ำ พามาดูในครัว อันนี้เป็นสวิตช์ปลอดภัย หรือสวิตช์ตัด สำหรับอุปกรณ์ในครัว เช่น หม้อหุงข้าวนะครับ เตาอบ ไมโครเวฟ นะฮะ โดยเราไม่จำเป็น เสียเวลาต้องมาถอด ใส่ปลั๊กซึ่ง ถอดออกบ่อยๆจะทำให้ปลั๊กหลวม เรามีสวิตช์ตัด สวิตช์ตัด สวิตช์ตัดตัวนี้นะครับสะดวก เวลาเราจะ ใช้งานเราก็แค่ กดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาถอด เข้าออกของปลั๊กซึ่งจะทำให้ปลั๊กหลวมได้ สวิตช์ปลอดภัยหรือ safety switch มาดู เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าก็ควรจะมี สวิตช์ปลอดภัยตัวนี้นะครับ เอาไว้ใกล้ๆเครื่องใช่ไหม เครื่องซักผ้า จะต้องมีนะครับ ก็คือ เป็นการตัดไฟ ออก ตอนที่เราไม่ได้ใช้เครื่องซักผ้าแล้ว ต่อไปเป็น พามาดู นี่เป็นสวิตช์ปลอดภัยของ ปั๊มน้ำนะฮะ อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีเหมือนกัน เมื่อเวลาเราต้องทำการตรวจซ่อม ปั๊มน้ำ เราต้อง มีการ ออฟ เปิดปิดสวิตช์นี้ก่อน นะครับเวลาเราจะซ่อม พูดถึงเรื่องสวิตช์ปลอดภัยนะครับ ซึ่ง YourHomeCanDo หรือบ้านคุณควรทำ ควรจะต้องทำนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ปลอดภัย สำหรับ คอมพิวเตอร์ชุดนี้นะครับ จำเป็นมากๆเพราะเวลาเราไม่ใช้งานแล้ว เราจำเป็นจะต้องมีสวิตช์ตัด สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งมีความอ่อนไหว หรือชุดคอมพิวเตอร์ ชุด PC ชุดนี้ นะครับ สิ่งที่ควรทำ YourHomeCanDo นะครับ ทำไมต้องมีสวิตช์ปลอดภัยหรือ Safety Switch นะครับ เนื่องจากว่าบ้านเรานี้ชอบมีฝนตกฟ้าผ่า บ่อยครั้งมาก บางครั้งที่เราลืมปิดสวิตช์ไว้ การปิดสวิตช์เฉยๆจะไม่ทำให้ไฟผ่านมาได้เราจำเป็นต้องมีสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อปิดไฟทั้งสองเส้น ตัดไฟออกทั้งสองเส้น ไม่ให้มีไฟเข้าไปค้างในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ จะทำให้เราประหยัดเงิน เพราะว่าการที่ฟ้าลงกระแสไฟฟ้าที่เกินมาในสายนั้นจะทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเรา เช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนี่พังกันเยอะมาก เพราะเราไม่มีสวิตช์ตัด เครื่องซักผ้า หรือแม้แต่เครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งราคาแพงมาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งควรจะต้องติดสวิตช์หรือเบรกเกอร์เล็กๆ ซึ่งภาษาช่างทั่วไปชอบเรียกกันว่าสวิตช์ safety switch หรือสวิตช์เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับรายการ YourHomeCanDo นะครับสำหรับตอนนี้พบกันแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ